มาจ้ามาจ้า กับข้าวจานเบาๆแต่อร่อยไม่เบาเลยนะค่ะวันนี้นะคะกานจะชวนมากินผักกันค่ะ กินผักบำรุงสายตาแล้วก็ราคาจานนี้ไม่แรงมากอ้าวนี่เลยค่ะผัดผักบุ้งหมูสับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะผักบุ้งค่ะวันนี้นะคะกานจะหั่นเป็นท่อนๆท่อนเล็กๆเงี้ยทั้งจานเบิ่มเบิ่มของการอย่างเงี้ยผักบุ้งกำ10 บาทจ้าโอ้โหกินกันแบบว่าอีกหนึ่งจานประหยัด นี่ท่อนการจะหั่นเล็กๆอย่างนี้ของการจะเป็นผักบุ้งจีนเนาะหั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำค่ะก็จะได้1จานใหญ่ๆค่ะการก็จะผัดใส่หมูสับค่ะหมูสับกันเตรียมไว้ประมาณ3ขีดหมูสับกันสับเองกันจะสับแบบติดมันติดมันน้อยๆค่ะแล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมค่ะกระเทียมจีนเนาะสักประมาณ 4-5 กลีบแล้วก็พริกจินดาแดงสักประมาณ 5-6 เม็ดโขลกหยาบๆรวมกันแบบนี้ไว้ไปค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการผัดค่ะผัดง่ายๆกินข้าวเพลินหมดหม้ออีกแล้วจ้า ก่อนจะไปผัดเดี๋ยวการจะมาเตรียมในส่วนของน้ำซอสการก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะสักประมาณ1ช้อนชาก็จะใส่เต้าเจี้ยวสักประมาณ1ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ1ช้อน ซอสหอยนางรมประมาณ1ช้อนครึ่ง นี่ประมาณนี้นะคะ น้ำเปล่า2ช้อนจ้า คนผสมให้น้ำซอสละลายเนาะ น้ำถ้าว่ารู้สึกน้อยอะค่ะการก็จะเพิ่มอีก เป็น3ช้อน นี่ก็จะได้น้ำซอสประมาณนี้ค่ะไว้สำหรับผัดผักบุ้งหมูสับกินข้าวกันค่ะไปค่ะลงมือทำกันจ้า จ้ามาค่ะมาผัดผักบุ้งกินข้าวกันค่ะ ปกติผัดผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งไฟแดงวันนี้นอกใจผักบุ้งไฟแดงสักวันหนึ่ง น้ำมันใส่ค่ะ พริกกับกระเทียมลงผัดให้หอมฉุยเลย ผัดพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วแล้วเราก็ใส่หมูค่ะหมูสับ หมูสับต้องติดมันด้วยนะ มันจะได้ไม่แข็งไม่กระด้าง ติดมันแต่ว่าไม่ใช่แบบติดมันเยอะติดมันหน่อยๆ มันจะไม่แห้งมันจะไม่กระด้างไม่แข็ง ในระหว่างที่เราผัด หมูอะค่ะอยากจะให้มันหมูมีความฉ่ำๆให้เราเติมน้ำลงไปนะคะสักเล็กน้อย มันจะทำให้เราผัดหมูสับง่ายขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งหมูสับอะค่ะมันจะไม่กระด้างเลย หมูจะเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> เยอะพอกับผักบุ้งเลย ปรับได้ตามชอบนะเอาของการเป็นแนวทางค่ะ ใครจะผักบุ้งผักเยอะหมูน้อยอย่างเงี้ยได้เลยหรือใครจะเอาหมูเยอะผักน้อยก็แล้วแต่ ทำกินเองเนาะจัดให้ได้ตามความชอบค่ะ ก็จะผัดให้หมูสุกสักประมาณ 60% 60-70% ได้เนาะหยวนๆกันไปไม่ต้องเป๊ะมาก <laughs> ไฟแรงตลอดนะ ถ้าผัดผักแบบนี้ต้องไฟแรงๆเลยค่ะ ผัดออกมาแล้วผักมันจะน่ากิน หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไป นี่ผักบุ้งที่การหั่นเนาะ นึกถึงตอนที่ว่าสมัยก่อนที่บ้านก็เลี้ยงหมูไง <laughs> หั่นแบบเนี้ยเอาไปผสมกับอะไรหัวอาหารเพื่อประหยัดอาหาร <laughs> แต่วันนี้เราแยกหมูกินก่อนนะ <laughs> ค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำซอสนะคะ ที่เราทำไว้ลงไป ผัดต่อจ้า นี่ไงนี่ไงดูความน่ากิน ผัดทีนึงนี่ผักบุ้งกำละ10 บาทนะที่การซื้อมา โง่ก็จะได้ผัดแบบโอ้ยจานเบะเริ่มเบะเทิมแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ผัดต่อ นี่แหละค่ะ ผัดง่ายๆอีกหนึ่งจานง่ายๆนะคะ ไปค่ะจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดผักบุ้งหมูสับแบบนี้ค่ะ อร่อยไม่แพ้ผักบุ้งไฟแดงเลย ข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มร้อนๆจัดมาได้เลยค่ะอีกหนึ่งจานผัดผักแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ